ธรรมชาติและโลกสีเขียวในสัปดาห์นี้จะพาท่านผู้ชมไปพบกับความงดงามของพันไม้ที่หลายๆท่านขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งต้นไม้หรือว่าพันไม้ซึ่งมีสีสันที่งดงามและมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยกันนั่นก็คือกล้วยไม้ครับ และอันนี้เราเรียกชื่อเขาว่ากล้วยหอมเปล่าครับ
กล้วยหอมฮะ
ทำไมเรียกเขากล้วยหอมเพราะว่าสีเหรอ
เพราะก้านมันอ่อนกันเนี่ยก้านมันดูสิฮะงอ
อ๋อ
แล้วสีมันชัดเจนครับ
อ๋อโค้ง
โค้งครับ
ก็โค้งมันก็กล้วยหอม
ฮะทีนี้ไปที่อื่นเขาจะเรียกชื่อกันแล้วแต่เขาจะตั้งชื่อเขา
คุณพ่อครับนี่คือ นอร่าบลู
นอร่าบู
ที่เราได้เรียนท่านผู้ชมว่ามาดูกัน
ครับ
ข้างหลังเราทั้งหมดนี่นอร่าบลู
นอร่าบูครับ
แต่ว่าบลูของนอร่าเนี่ยจะออกมาเป็นสีแบบบลูแบบออกม่วง
ครับ
ออกม่วงชมพู
ม่วงชมพูนิดครับ
นะฮะ มอคคาร่านี่เข้ามาอยู่เมืองไทยนานหรือยังครับ
ตอนนี้ผมอายุเจ็ดแปด
เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดที่ผมทำมอคคาร่ามาก็เริ่มห้าสิบปี
เพราะงั้นเขาต้องมาหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วล่ะ
อ่านะอยู่มาแล้วครับตั้งแต่โจแซนตั้งแต่ทีมเอมาแล้วครับ
มาอยู่บ้านเรา อยู่ นั่นก็คือหกเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาแล้ว
อ่า
ติดตามเรื่องราวสวยงามของโลกกล้วยไม้ได้ทางรายการชวนชมที่เพลินทีวีหมายเลขสิบครับ